การส่งกองกำลังเข้าควบคุมการประท้วงต่อต้าน ข้อจำกัดที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับสื่อมวลชนและภาคประชาสังคม รวมถึงการกีดกันกลุ่มต่อต้านสงครามในฉนวนกาซา อ้างถึงการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์
Much for being here.
เป็นประเด็นสำคัญที่อ้างถึง
Talk just briefly about the
สหรัฐ ในรายงานของซิวิ คัส
wildfires that have
ซึ่งติดตามสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนและภาคประชาสังคม โดยระบุว่าสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์สมัยที่สอง มีการโจมตีเสรีภาพพลเมืองอย่างต่อเนื่อง ทำให้สหรัฐมาอยู่ในระดับเดียวกับเอลซัลวาดอร์และเคนยา
down to the state level.
หกสิบสอง คะแนนจากเต็ม หนึ่งร้อย ในปีล่าสุด ส่งผลให้สหรัฐจัดอยู่ในกลุ่มดัชนีสิทธิมนุษยชนแคบลง หมายถึงประเทศที่ยังคงอนุญาตให้บุคคลและองค์กรภาคประชาสังคม ใช้สิทธิเสรีภาพในการรวมกลุ่ม การชุมนุมอย่างสงบ และการแสดงออก แต่ยังคงมีการละเมิดสิทธิเหล่านี้อยู่ รายงานฉบับนี้รวบรวมปัจจัยที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ทั้งการส่งนาวิกโยธินและกองกำลังป้องกันประเทศของทรัมป์ลงพื้นที่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อเดือนมิถุนายน เพื่อควบคุมการประท้วงต่อต้านการปราบปรามผู้อพยพ จนเกิดการปะทะต่อเนื่องนานหลายวัน และจับกุมผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่ง รวมถึงการตัดงบประมาณสนับสนุนองค์กรอิสระ องค์กรสื่อสาธารณะอย่าง พี บี เอส และ เอ็น พี อาร์ ปรับลดจำนวนพนักงานกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Voice of America ซึ่งถูกมองว่าเป็นการจำกัดช่องทางการรับรู้ข่าวสารของชาวอเมริกัน ตลอดจนคำสั่งของรัฐบาลสหรัฐที่พยายามสกัดบุคคลหรือหน่วยงานที่เปิดกว้างในการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ที่กำลังเผชิญสงครามในฉนวนกาซาด้วยการควบคุมตัวหรือขู่ตัดงบประมาณ สถานการณ์เหล่านี้ทำให้เลขาธิการของซิวิคัสระบุว่าสหรัฐลงสู่หล่มทรายดูดแห่งอำนาจนิยม สอดคล้องกับรายงานสิทธิมนุษยชนฉบับแก้ไขของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในปีนี้ ที่กำลังถูกตั้งคำถามเช่นกัน จากประเด็นสำคัญที่ถูกละเว้นในเนื้อหา ทั้งลดการวิพากษ์วิจารณ์ประเทศพันธมิตรคู่ค้า แม้จะมีสถานการณ์ที่รุนแรง และมองข้ามประเด็นสิทธิสตรีและกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ขณะเดียวกันกลับเล็งเป้าไปที่ผู้วิจารณ์โดนัลด์ทรัมป์มากขึ้น ซึ่ง Amnesty International ประณามว่ารายงานดังกล่าวล้มเหลวโดยเจตนา ในการรายงานการละเมิดสิทธิมนุษยชนในหลายประเทศ จากสถานการณ์ทั้งหมดสะท้อนภาพได้อย่างชัดเจนว่านโยบายของผู้นำสหรัฐส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศ อีกด้านหนึ่งเมื่อย้อนมาดูรายงานของซีวิคัสเกี่ยวกับประเทศไทย กลับพบว่าสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของไทยน่าจับตามองเช่นกัน เมื่อถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่สถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนถูกกดขี่ คะแนน สามสิบเก้า จาก หนึ่งร้อย คะแนน และยังอยู่ในกลุ่มนี้ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา จากปัจจัยการใช้กำลังเกินกว่าเหตุกับผู้ประท้วง รวมถึงการดำเนินคดีเกี่ยวกับกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือความพยายามสกัดกั้นการเรียกร้องสิทธิที่อยู่ในขอบเขตของรัฐธรรมนูญ ภาพที่เกิดขึ้นจากรายงานดังกล่าวบ่งบอกว่าสถานการณ์ในแต่ละประเทศเป็นเครื่องมือวัดถึงแนวโน้มด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งทิศทางในเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้มีอำนาจ โดยเฉพาะรัฐบาลของประเทศนั้นๆ ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน